อืม อืม
ออนจะช่วยพี่จัดการเรื่องนี้ถูกไหมครับ
วู้
<laughs> มาพี่ว่าเราไม่รีบล้างกันดีกว่าเพราะว่า มันจะได้เสร็จเร็วๆเพราะว่าพี่มีคิวอีกสองชั่วโมง
สองชั่วโมง
ใช่
ออนมีตอนนี้ออนต้องไปพิมพ์งานต้องไปทำงานพี่บาสออนแพ้น้ำยาล้างจาน ผิวลอกเลยลอกหูหาหมอเรื่องใหญ่จ่ายตังค์เยอะ
<laughs> งั้นเราก็ปล่อยมันไว้แบบนี้เดี๋ยวเราออกไปทำอะไรเสร็จปุ๊บเรากลับมาค่อยล้างเราก็จะมีแมลงวันมีนั่นมาแล้วมาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่ง
อุ้ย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 
มีมดด้วยมีหนู
แล้วเมื่อวานใครบอกให้จัดปาร์ตี้ยิ่งใหญ่ขนาดนั้น ทำกับข้าวสนุกลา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 
ก็ต้องโชว์อ่ะ
ออนซื้อของขวัญวันเกิดให้พี่บาส
อย่าบอกนะว่าเป็นแบบ จะหาเมียให้พี่ มาช่วยล้างจานเหรอ
พี่บาสเมียหายาก
โอเค
ผู้หญิงที่จะมาหาพี่บาสมันยาก
เอาพี่อยากจะดูแล้ว
เดี๋ยวไปช่วยกันยก นี่แหละค่ะพี่บาสของขวัญวันเกิด
ครับผม
Happy Birthday
ขอบพระคุณมากแค่เห็นกล่องพี่ก็รู้แล้วเพราะพี่ศึกษามาอย่างดีกับเครื่องล้างจาน Bosch รุ่น SKS หกแปด บี บี ศูนย์ศูนย์แปด เรื่องนี้ที่จำได้ขนาดนี้
เดี๋ยวแค่เห็นกล่องก็รู้แล้วหรอว่าซื้ออะไรให้
เขาเขียนติดอยู่ตรงนี้ครับ
ป้า
<laughs> คือมันเป็นเครื่องล้างจานที่เรียกได้ว่ามันเป็นจิ๋วแต่แจ๋วอ่ะคือพี่ศึกษามาแล้ว
ขนาดกระทัดรัดมาก
แล้วมาตรฐานนี่คือยุโรปนี่เขียนข้างหลังนี่ made in Europe บอกตรงว่าชีวิตเนี้ยไม่เคยจะคิดจะซื้อเครื่องล้างจานเลย
แล้ว
คิดว่ามันไม่จำเป็นมาตลอด พอมาใช้ชีวิตจริงๆปัจจุบันรู้สึกว่ามันต้องเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่อยู่ในบ้านนะเพราะเราจะเข้าใจว่าเครื่องล้างจานเนี่ย
อ่า
มันกินไฟเว้ย
มันเปลืองน้ำ
ถูกต้อง
มันไม่จำเป็น
นั่นเพราะว่าเรายังไม่ศึกษาไงว่า
แกะแกะแกะเลยแกะเลย
แหม
ตัวเครื่องนี้ค่ะซีรีส์หกมาในความกว้าง สี่สิบห้า เซนติเมตร
ครับผม
ยาว ห้าสิบห้า และสูง ห้าสิบ เซนติเมตร
ก็คือ
ใส่พอดีช่องนี้ของพี่บาสเลย
ใกล้เคียงกับสี่เหลี่ยมลูกบาศก์คือมันเหมาะสำหรับการสอดเข้าไปตรงนี้ได้เลย
ถูก
คือกระทัดรัดไม่ได้ใหญ่เหมือนเครื่องล้างจาน ลักษณะที่เราเคยเห็นทั่วไป
หลายบ้านบอกว่าไม่อยากซื้อเพราะว่ามันเกะกะมันไม่มีพื้นที่จะใส่แต่อันเนี้ยก็คือออนเลือกแล้วว่ามันขนาดกระทัดรัดแล้วก็วางได้ทุกพื้นที่
ลองดูคอนโดใส่ได้คอนโดใช้ได้พื้นที่ครัวที่เป็นแบบขนาดจำกัดใช้ได้
ได้ และที่สำคัญพี่บาส
ครับ
มันสวยมา
เฮ้ยอย่าลูบ
กเอาทำไมอ่ะ
อันนี้มันเป็นกระจกนิรภัยไว้แข็งแรง
การรับประกันเครื่องล้างจาน Bosch นะครับจะเป็นการรับประกันตัวเครื่องเนี่ยสองปี ส่วนตัวถังด้านในจะรับประกันการปลอดสนิมถึง สิบ ปีเลย
เดี๋ยวพี่จะอธิบายวิธีการใช้งานคร่าวๆให้ฟังก่อนที่จะนำไปติดตั้งจริง
เดี๋ยวก่อนพี่บาสแล้วไม่ต้องเรียกช่างมาติดตั้งเหรอ
มันทำได้เองง่ายๆ
โอ้ย
แน่นนิดนึงอย่างที่พี่บอกไปนะครับมันจะมีแค่น้ำดีกับน้ำทิ้งเท่านั้นถ้าเรายังไม่รู้ว่าจะติดตั้งตรงไหนของเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยเราต่อน้ำดีจากก๊อกก็ได้แล้วมาที่สายน้ำดีใช่ป่ะแล้วน้ำทิ้งเนี่ยเราเอาท่อน้ำทิ้งเนี่ยหย่อนใส่ซิงค์ล้างจานไปก่อนได้
อ่า ค่ะ อ่า แค่นั้นเลยจบ
เอาแค่นั้นก่อน
พร้อมใช้งาน
พร้อมใช้งานเลยแต่ถ้าเรารู้ว่าเราจะตั้งตรงไหนเนี่ยเราต้องมีการเจาะเคาน์เตอร์นิดนึง
อ่า
ก็เจาะเคาน์เตอร์ รูสักประมาณเป็นแบบเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะสิบคูณสิบห้าเซนมันก็จะใส่ได้ทั้งสองสายนี้นะครับ
อ่า อ๋อ
ซิงค์น้ำรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะมีช่องให้ต่อซิงค์เข้าไปตรงน้ำทิ้งเลยมันจะมีมันจะมีตัวแบบตัวสามทางอยู่แล้ว
อุปกรณ์เขาให้อะไรมาบ้าง
นี่ก็นี่ไงจะดูปั๊บเนี่ยเนี่ยฮะนี่นี่เป็น ลูกบอลทำความสะอาดนะเขาแถมมาให้ด้วย
อ๋อเขาแถมมาให้เลยน้ำยานี้
นี่ อันนี้คือสายน้ำดีครับ
อ่า
นี่นะฮะเป็นคนน้ำดีแบบผมนะฮะ
อืมแล้วน้ำทิ้งนะคะ
ว่าไปนะ <laughs> ว่าไปนะน้ำทิ้งเป็นออนนะฮะ
เย้
<laughs> นี่ออนหนึ่งน้ำทิ้งอยู่
<laughs> เอาน้ำทิ้ง
นี่ครับแล้วก็มีสายไฟนี่เข้ามาอย่างนี้เลยนี่
ค่ะ
เป็นสายไฟก็สายไฟมาตรฐาน เส้นใหญ่นะฮะนี่ดีมากนะครับ
อ่ะแล้วไหนเส้นเล็ก
เส้นเล็กก็อยู่ใต้ก๋วยเตี๋ยวนะฮะอันนี้ก็สายไฟเหมือนกันเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะถ้าปลั๊กของบ้านคุณเป็นแบบเมืองนอกก็ใช้แบบนี้นะฮะ
ค่ะ สามขา
บ้านเราก็ใช้เป็นสามตาแบบนี้ฮะแบบแบบแบบกลม
อ๋อเลือกได้เลย
อันนี้คือเป็นแบบของเมืองนอกของยุโรปก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
อืมเอามีคู่มือ
แล้วก็จะมีคู่มือนะฮะ อันนี้เอาไว้เอาไว้ใส่พวกช้อน
ช้อนส้อม
เสียบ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 เข้าไปได้เลยบริเวณนี้ก็เสียบจานเสียบจานเสียบจานแล้วแก้วก็วางไว้ตรงถัด
แก้ววางไงหรือวางคว่ำพี่
วางคว่ำครับเพราะว่าน้ำจะฉี่เป็นจากล่างคุณปิดเข้าไปปั๊บ
อืม
นิ่มนวลนะฮะตรงนี้ก็จะมีช่อง
อืม
ช่องใส่น้ำยา คล้ายๆกับเครื่องซักผ้ามีสองสองช่องประมาณนี้อันนี้คือน้ำยาแวววาวมันจำเป็นจะต้องใส่เพื่อให้จานเนี่ยมันเกิดความแวววาวสะอาดและมันทำให้จานเนี่ยแห้งเร็วถ้าไม่ใส่น้ำยานี้มันจะไม่ค่อยแห้งเลย
น้ำยาวิบวับ
วิบน้ำยาวิบวับวิงวังนะฮะ
มีขายในท้องตลาดทั่วไป
มีทั่วไปนะครับคุณใส่ลงไปให้มันเห็นขีดว่าแม็กซ์เนี่ยฮะจบคล้ายๆใส่น้ำยาผ่านปรับปรับผ้านุ่ม
อ่า และช่องนี้อะคะ
ปิดนะครับช่องนี้ใส่น้ำยาทำความสะอาดเลยมันจะมีแบบลูกบอล
เออ
กับที่เป็นผง
ไม่ใช่ว่าหาซื้อน้ำยาล้างจานทั่วไป
ใช่ใช่ใช้แบบของมันใช้แบบของมัน
อ๋อ
นะฮะคุณก็กดปุ๊บเนี่ยมันจะสไลด์ขึ้นมาอย่างนี้ สิบห้า ยี่สิบแล้วแต่การใช้งานของจานเรามากน้อยขนาดไหน
อ๋อ
นะครับหนึ่งลูกใส่ลงไปก็ได้แต่คราวนี้การใช้ลูกบอลเนี่ย
มันต่างกันยังไงพี่บาส
มันควรจะใช้ที่เราจะล้างเนี่ยเยอะเต็มตู้อย่างเงี้ย
อ่า
เราใช้ลูกบอลนี่จะคุ้ม
อืม
แต่ถ้าเราล้างไม่เยอะไงเราอยู่กัน สองสาม คนเนี่ยจานนี้
จาน
ไม่ไม่ถึงสิบใบอย่างเงี้ยเราใช้ลูกบอลมันเปลืองมันก็จะมีน้ำยาล้างจานแบบเป็นผงสำหรับเครื่องล้างจานเนี่ยใส่ลงไปไม่ต้องไม่ต้องเต็มนะฮะใส่ลงไปก็ขีดล่างก็ได้นะครับให้เหมาะสมกับปริมาณการ
อ่ะห้าหกใบ
ปริมาณจานที่เราจะล้างปิดระวังนิ้วด้วยนะฮะโอเคปิดปึ๊บอย่างนี้คุณเสียบปลั๊กปุ๊บเนี่ยไฟมันจะโชว์เลยว่าคุณจะเอาฟังก์ชันไหน
ค่ะ อ่า
มันมีล้างแบบ eco ล้างแบบล้างน้ำเปล่า
อ่า
ล้างแบบด่วนล้างแบบพิเศษโอ้โหมันเยอะมาก
อ่า
อันเนี้ยเราอ่านในคู่มือได้เลยเขาจะบอกเลยนะครับว่ามันแต่ละอันเนี่ยมันจะใช้เวลาเท่าไหร่ก็แค่กดฟังก์ชันที่คุณต้องการกดปั๊บลงไปแค่นี้
อ่าไปทำงานได้เลย
ไปทำงานกลับมาหนึ่งชั่วโมงเสร็จกลับมา ต้องมีความจำเป็นที่จะต้องเปิดออกมา
เพื่ออะไรคะ
ไม่งั้นเนี่ยมันจะมีไอน้ำที่อยู่ในตู้ทันทีที่คุณเปิดตู้ออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยจานเขาจะแห้งพร้อมเก็บใส่ตู้ได้เลยด้านล่างเนี่ยมันจะมีอ่ามันจะมีช่องนะครับเป็นพวกเศษอาหารเนี่ยพวกเศษอาหารเศษอะไรเงี้ยมันจะไปอยู่ตามข้างล่างนะครับเพราะฉะนั้นเวลาคุณล้างเสร็จ
อ่า เศษอาหารออกมา
เคลียร์เศษอาหารออกมาทุกครั้งเพื่อป้องกันการเกิดกลิ่นสะสมเราก็ต้องรักษาความสะอาดของเจ้าตู้ล้างจานนี้ด้วยเหมือนกัน
เอาอย่างนี้พี่บาส
ครับ
เดี๋ยวออนออกไปซื้อกาแฟ
เยี่ยม
พี่บาสล้างจาน
ใช่
เดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องล้างจาน Bosch Series หกอันนี้ดีกว่านะครับว่าจะถูกใจผมขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวผมจะใส่จานแล้วนะครับลองดูฮะ มา ใส่ลงไปแบบนี้ป๊าบปึ๊บผมปิดเข้าไปเลย ผมใส่น้ำยาไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมคนนี้ผมจะปิด ปึ๊บแบบนี้นะครับ เปิด นี่นะครับระบบสัมผัสนะฮะคุณก็เลือกเอาว่าคุณจะเป็น auto นะครับเป็นแบบ ล้างแบบล้ำลึกไปเลยนะครับหรือว่าจะล้างแบบ eco จะใช้เวลาตรงนี้มันจะมีโชว์บอกนะ ว่ากี่ชั่วโมงนะครับอันนี้แก้วอย่างเดียวหรือว่าคุณจะไปล้างเป็นน้ำเปล่าก็ได้แต่ผมจะล้าง สัก หนึ่งชั่วโมงตรงนี้นะครับเพราะผมมีนัด แล้วถ้าคุณเลือกได้แล้วนะครับว่าคุณจะล้างฟังก์ชันไหนเนี่ย คุณก็กด start ได้เลยผมแนะนำอย่างนี้ครับว่า สำหรับเครื่องล้างจาน Bosch Series หกอันนี้นะครับเขาจะมีระบบที่เขาเรียกว่า Aqua Sensor ครับระบบ Aqua Sensor เนี่ยนะครับก็จะเป็นระบบที่ตรวจจับคราบสกปรกแล้วก็ควบคุมปริมาณน้ำนะครับที่ใช้สำหรับการล้างจานนะฮะรับรองว่า ประหยัดน้ำแน่นอนครับคุณสามารถเพิ่มฟังก์ชันเสริมให้กับการล้างจานของคุณได้นะครับสำหรับสามฟังก์ชันนี้นะครับก็หนึ่งอย่างแรกเลยนะครับก็คือ Variable Speed นะครับก็คือเพิ่มความรวดเร็วการใช้เวลาในการล้างเนี่ยลดลงแต่ยังคงคุณภาพของการล้างไว้ได้ดีนะครับอันต่อมาก็คือ Incentive Zone นะครับก็คือเพิ่มแรงฉีดเฉพาะช่วงตะแกรงด้านล่างฮะต้องการล้างทำความสะอาดแบบล้ำลึกมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะพวกหม้อพวกกระทะอะไรแบบนี้จะเพิ่มแรงดันน้ำแล้วก็อุณหภูมิในการล้างเนี่ยเข้าไปอีกนะครับเพื่อความสะอาดที่ล้ำลึกมากขึ้นอีกอันนึงก็คือระบบ Extra Dry นะครับก็จะเพิ่มอุณหภูมิกับเวลาในการอบจานให้นานขึ้นเพื่อให้จานหรือภาชนะของคุณเนี่ยออกมาแห้งสนิทเลยครับ
ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ นี่ฮะจะมีความอุ่นเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเขามีความร้อนในการอบด้วย สังเกตดูว่าภายในก็คือจะแห้งสนิทดูแก้วนะฮะ ใส่กิ้งนะฮะ อันนี้คือน้ำยาแวววาวที่เราบอกนะฮะ ดูจานแต่ละใบนะครับ ผมลองดูนะฮะ อันนี้นะฮะ แห้งสนิทเลยนะครับ ถือได้ว่า เล็ก แต่ใหญ่ครับด้วยประสิทธิภาพนะฮะ โอเค เอาละครับ ก็เรามาพิสูจน์กันไปแล้วนะครับว่าเจ้าเครื่องล้างจาน Bosch ซีรีส์หกนี้นี่ประสิทธิภาพเป็นยังไงนะครับ ถึงตัวจะเล็กจริงๆนะครับ แต่คุณภาพเนี่ยเทียบเท่ากับเครื่องล้างจานขนาดใหญ่ได้เลยนะครับ มาตรฐานยุโรปนะฮะ ลองดูนะครับ
สำหรับเครื่องล้างจาน Bosch แบบตั้งโต๊ะยังมีให้เลือกอีกสองรุ่นนะครับ เลือกแบบที่ต้องการได้เลย
ผมเองก็ยอมรับจริงๆว่า ไม่เคยคิดเลยว่าจะต้องมีเครื่องล้างจาน แต่พอมีแล้วเหนือความคาดหมายครับ ประหยัดแรง ประหยัดเวลา ประหยัดไฟและประหยัดน้ำกว่าที่เราจะล้างเองซะด้วยซ้ำนะครับ หากคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อื่นๆของ Bosch นะครับ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท บอช ขีดกลางนะครับ home dot in dot th นะครับ ส่วน Facebook ก็มีนะครับ ก็คือ Bosch Home Thailand ครับ ลองเข้าไปดูครับ ส่วนครั้งหน้านะครับ จะมีผลิตภัณฑ์อะไรที่น่าสนใจนะครับ ผมก็จะนำมาแกะกล่องให้ดูกันแบบนี้อีกนะครับ ฝากติดตามครับ คนแกะสิ่งของครับ